เฮ้ยรีบเลือกเฮ้ยลุงเลือกก่อนนะทุกคนก็เห็นใช่ไหมไม่เอาไม่อยากเล่น roam พิมพ์ว่าเราแบกเองนะฮะมั่นใจหน่อยโอเคขอบคุณครับทำไมต้องทำเสียงเข้มด้วยเหรออันนี้เสียงเข้มใช่ไหมพอดีดื่มกาแฟมาเนาะอ่าลิงตึงๆไว้ลิงตึงๆปลงกับชีวิตเหรอ up skill ผิดว่ะไม่ไหวเลยวันนี้เบลอว่ารักแถบเพทุบดอกแรกไม่ขี้เป็นสัญญาณว่าดวงไม่ค่อยมาอุ้ยแก๊กแก๊กโอ้ยโอ้โหลืมมาดู โอ้โหซีซาร์ซีซาร์เลยนะเพื่อนๆไม่รู้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตอนเนี้ยอย่าทำให้ลิงโกรธนะแต่ต้นเกมลุงยังโกรธใครไม่ได้เพราะยังทุบไม่ค่อยเข้าเดี๋ยวรอ late game ค่อยโกรธรอ late game ก่อนนะถุงมือสักสี่ชิ้นน่ะลุงว่ากำลังดีเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนาคอสไม่มี buff เล่น <laughs> หัวเราะแบบผู้ชนะโดนโด buff นะมีคนไม่มี buff ฟ้าว่ะเอ้ยเรียบร้อยเสียชีวิตด้วยชีวิตดีดีย้อนย้อนย้อน เอาเพื่อนตายต่อหน้าต่อตา <laughs> เดี๋ยวไปกินปูตรงกลางก่อนที่ buff นาคอสเกิดแล้วนี่หว่า เอ้ยหนีไปหนีไปพ่อหนุ่ม เอ้ย แค้นว่าแค้นแล้วแค้นแล้วจังหวะนี้เมื่อกี้ลุงบังเอิญขี้ด้วยไงบังเอิญขี้ด้วยไงประเด็นมูลาดอยู่ไหนวะมูลาดไม่ได้อยู่นี่นะเยอะไม่อยู่นะระแวงเผื่อมันเป็นเพื่อนกันไงมูลาดกับนาคอสเฮ้ยลิงมันขโมย buff อะมูลาดไปจัดมาหน่อยดิอะไรอย่างงี้ <laughs> เรียบร้อยนาคอสตายสามละเพื่อนด่าแล้วนะ เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยทำไมขี้บ่อยจังวะเนี่ยเกินปุยมุ้ยเอาว่ะขี้โคตรบ่อยแสดงว่าดวงมาแล้วเนี่ยวันนี้ไม่ธรรมดานะครับเฮ้ย buff นาคอสอีกสิบวิเราจะไม่ใช้พันดิตกับ dark ตัวนี้นะฮะนาคอสอยู่บนซะด้วยมาแล้วครับลิงโด buff ฟ้าลิงนักโดใส่ทุกอย่างที่มีทุกอย่างที่มีนะไปละเรียบร้อยภารกิจเราเสร็จสิ้นนาคอสต้องลุกเป็นไฟหัวต้องร้อน <laughs> เราก็สงสารนายอยู่นะแต่นายอยู่ฝั่งสีแดงอะดิเราปล่อยนายไว้ไม่ได้ต้องกดไว้ก่อนกดให้ไม่เกิดโอเคสวยได้ป้อมกลางมาแล้วเฮ้ยนาคอสเฮ้ยมันมาโด buff คืนไม่ลืมมัวแต่ตีป้อมเฮ้ยนาคอสที่ใส่ไม่ดีมาแย่ง buff คนอื่นเขาไม่ดีเลยไม่ดีเลยนี้ต้องสั่งสอนแล้วเฮ้ย buff มันจะเกิดไปดักตบ buff ฟาร์มดีกว่า โอ้ยแก๊กมันเฝ้าเลย <laughs> มันเรียกให้แก๊กเฝ้าแล้วโอ้ยไม่ได้เลยตรงเนี้ยเดี๋ยวจะต้องมีคนผ่านมาไม่รู้มีใครเห็นไหม โอ้ยไม่ขี้เออเรียบร้อย หลบฮะถือว่าได้อยู่ไหมเนี่ยได้นาคอสมันไม่ขี้ดอกนึงอ่ะไม่งั้นลุงได้ฟ้าคืนแล้วเนี่ยแม่ติดเล่นหรือเปล่าวะมาลุงรู้สึกเริ่มติดเล่นแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ทำคุณประโยชน์ให้ทีมเลยนาคอสมันรวยเหมือนกันนะเนี่ยรวยสุดในทีมเลยนะเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวอ้ยะโอ้ยเพื่อนมาเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบแบบนี้เจ้าจ้อจ้อ <laughs> ไม่ตายเฮ้ยเห็นด้วยรู้ได้ไงวะดักตรงนี้ดักตรงนี้นาคอสเกิดแล้วเดี๋ยวมันต้องมุ่งมาหามาไหมนาครอส เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่านะวัยรุ่นโอ้ยจะตายจะตายจะตาย ระหว่างระหว่างทางกลับก็ลาดบัฟทีหนึ่ง <laughs> โคตรเร็วเลยเทลนี่มองหน้าเลยอะไรวะเทลมองหน้าอะไรเมื่อกี้โอ้ยอนรวยกว่าลุงอีกอะไม่ได้แล้วลุงต้องหาทางกำจัดยอนแล้วมันต้องมาเวทบัฟเวนาคอสอะมันอยากได้บัฟฟ้าคืนเป็นอย่างมาก เรียบร้อยคิกซี่เอาแล้วคิกซี่ลอยบ้านเอาแล้วคิกซี่ <laughs> สับปุ๊บตายปั๊บเลยเว้ย ทำไม shutdown แกล็กวะ โอ้แกล็กมันสายลัดหรือเปล่านาคอสตายเจ็ดแล้วว่ะตายโคตรเยอะดับฝันการเล่นนาคอส เออเกือบรอแล้วมันมีเกาะเพิ่มขึ้นมาดิเมื่อกี้มาแล้วมาแล้วเอ้ยคิกซี่ไม่น่ารอดดูทรงผมแล้วไม่น่ารอด เรียบร้อยเราจะล้างแค้นให้ โอ้ยยอนแรงเหลือเกิน เอ้ยโอ้ ยอนแรงแรงแล้วอ่ะโอ้แก๊กแปดคิวทุกคนดูดีจิตใจมันทำด้วยอะไรไม่เกรงใจนาคอสเลยนะ <laughs> เหมือนสกอร์สลับกันเอาละเทล Mission Impossible เอาละฮะลาดได้คือรอลาดได้คือรอเอ้ยเจ้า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 โอ้ยลาดได้ตบมือนะเทลมันทำได้ว่ะโชคมันเข้าข้างฝั่งเราก็ประมาณนี้นะอารมณ์ อะไรวะ dark ที่ได้มามันเหมือน <laughs> เหมือนไม่มีค่าอะไรเลยโคตรเสียเปล่าเลยว่ะดีใจได้แป๊บเดียวยอนเกิดแล้วโอเคเดี๋ยวลุงต้องรีบหาเงินซื้อก่อเกิดซื้อของอ้อมเนี่ยอ้อมอ้อมเฮ้ยเจอเหยื่อเอ้ยเออ <laughs> เรียบร้อยโอ้ย เฮ้ยแข็งแข็งแข็ง ไม่มีเงินซื้ออยู่ดี เออสวยเอาว่ะสวยจัดเฮ้ยเหลือนาคอสคนเดียวนาคอสโคตรห้าวอืมไม่เห็นเหรอเอ้ยไม่ตายด้วยตรงกลาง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 เทลเทลเทลยิง creep เทลยิง creep ตึงๆ โอ้เทลเทลยิง creep ต่อเนื่องโอเคได้อยู่เกมนี้มันตึงเปี้ยเลยว่ะ เทลอนาถปล่อยฮิกซี่ตีป้อมกลางคนเดียวเมื่อกี้มาละลิงจิ๊กเจี๊ยกเอาละฮะจุดเปลี่ยนมาแล้วมันคือจุดเปลี่ยน Dark Slayer เอาละฮะคิกซี่ตายแบบงงๆในคมดาบนาคอสไอ้แก๊กมันกันยอนแบบต้องหาวิธีล้วงยอนให้ได้ยอนมันออกเคียวเฮ้ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะหลบแบบดิจิตอล เฮ้ยแก๊กไม่รู้แน่เลยเฮ้ยมาละรอยอนรอยอน ยอนมันเดินไกลอ่ะดูดละโอ้ยดูดไม่มีล้างเหรอไอ้หนุ่ม โอ้เกือบโอ้ยตายรอดรอดอยู่รอดอยู่ พอหนุ่มลิกเตอร์ไม่มีล้างหรือว่ามีแล้วใช้ไปแล้ววะโอ้เกมตึงเปี้ยเลยเอ้ยแก๊กตายต้องเอาละต้องเอาละต้องเอาละ ต้องเอาละจริงๆต้องเอาละลิกเตอร์โอ้โหเลือด <laughs> เทล เทลมันไปอยู่ต่างโลก โอ้ยเทลเทลเทลตึงๆนะฮะลุงเห็นเทลแล้วลุงปวดหัวยัง <laughs> ยอมรับว่าปวดขมับเมื่อได้เห็นเทลอยู่เลนข้างทำไมเทลไม่มายิง dark วะลุงเป็นคำถามที่คาใจลิงมากคิดหนักมากเลย โอเคถอดเกาะถอดเกาะไปแล้วฮะโอ้เฮือ ถอดเกาะแล้วต้องส่งข่าวให้เพื่อนรู้เออถอดเกาะยอนแล้วเหมือนจะแพ้ไงก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเพื่อนบวกยังไงดียังไงดีเทลยิงเทลยิงเทลโดนดึงครับจังหวะนี้จังหวะที่แก๊กรอคอยมานานเรียบร้อยตายไม่เป็นไรลงอีกห้าวิไหวแน่นะวิอ้อมก่อนอ้อมโลกแป๊บหนึ่ง เฮ้ยตายหมดเฮ้ยตายหมดงี้สวยดิ เอ้ยสวยสวยเอาแล้วเอาแล้ว มันไม่ใช่วันนี้มันไม่ใช่วันนี้ไปลุย จบบ้านมันเลยเหลือมูลาดกับนาคอสสวยอะไรเทลอย่าพูดเยอะเลยถอยถอยก่อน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 เจ้าจริงเหรอตายหมู่ไม่รู้นะเอาเอาก็เอา <laughs> จะตายแล้วลิง โอ้โหลิงลิงจะตายแล้วโอ้ยลิงจะตายแล้วโอ้ยไปแล้ว <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวลุงเสียเคียวเอ้ยเทลมาแล้วเอา dark ได้เอา dark ได้มันยากเย็นจังวะเกมนี้โอ้โหมันกำลังจะเกิดกันหมดแล้วอะตีเลยเออตีเลย <laughs> ตีเลยแก๊กมันมาแล้ว ยังมีเวลามาเวทบัฟฟ้าอื่นเขาโอเคไม่ทันละเราต้องหาจังหวะล้วงยอนอีกรอบเป้าหมายของเราคือยอนนะฮะ โอ้ยจะตายโดนอะไรวะโอ้โหคีบตี <laughs> อาการสาหัสคีบตีแรงจังวะตึงเปี้ยลุงต้องตามหายอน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 ตามหายอนแก๊กอยู่ไหนวะยอนอยู่ไหน ไปแล้วฮะไปแล้ว เออ mission complete เอ้ยป้อมบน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  มันกำลังชุลมุนมันกำลังชุลมุนเอาละเนียนป้อมนิดนิดนึงนิดนึงเร็วเร็วเร็วคีบคีบเร็วเร็วเร็ว ชิบหาย เอ้ยต่างคนต่างมีเคี้ยวเอาจบเกม จบเกมเอ้ยคีบคีบตีตาย <laughs> เดี๋ยวโดนคีบตี โดนอะไรวะโดนไอตัวนี้ตีเหรอวะโอ้อะไรวะเนี่ย <laughs> คีบเวนเสียดายเออเสียดายเทลรีบไปเติมเพื่อนเลยนะเดี๋ยวดูเทลจะแยกดันไหมเอาละเทลละเดินทางนะครับไปทางไหนดีตรงกลางนะครับเรียบร้อยตามติดชีวิตเทลเดินเลียกำแพงหนึ่งทีนะ <laughs> ยังไงต่อเอาละบินไปแล้วครับบินไปแล้วถึงจะมีเจ็ตติดอยู่ที่หลังแต่ก็บินไม่ไวเท่าไหร่นะมาแล้วโอเคเทลทำดี เขาเรียกว่าเทลเริ่มรู้งานนะครับเรียบร้อยอีกนิดนึงเออยังไงแบทแมนตายฟรีอยู่ตรงกลางไม่เป็นไรถือว่าเป็นการซื้อเวลานะฮะหันกลับมาเวทเวทบัฟฟ้าต่อสวยเดินอ้อมหลังแบบอ้อมแบบอ้อมอ้อมหลังจัดๆอ้อมมาทางนี้นะเพื่อใกล้ชิดยอน โอ้ยจะตายแล้วโอ้ยโดนไล่โดนไล่ไม่เป็นไรซื้อเวลาให้เพื่อนซื้อเวลาให้เพื่อนนะเพื่อนจะได้มีอะไรทำโอเค ไม่มีใครรู้ถ้ารู้นี่ hack map แล้วนะรู้นี่เขาเรียกว่า hack map โอ้โหมูลาดโคตรเกลียดมูลาดเลยจังหวะเนี้ยเกลียดมูลาดหนักมากอย่ามาอีกรอบนะมูลาดนะเกมจะจบแล้วทุกคนลุงว่าใกล้แล้วมันต้องถึงเวลาจบแล้วอ่ะ โอ้โหมันมีเคี้ยวอ่ะอย่าบอกนะว่าลุงตายตอนจบเฮ้ยเทลเหลาป้อมเออ <laughs> จบแล้วเหนื่อยจังวะเกมนี้สนุกสนานกันไปนะเดี๋ยวออกจากเกาะสองอันนะตึงๆเอาเรื่องจัด